ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
สวัสดีค่ะ วิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ Sport Mafia ในช่วงที่ 3 ค่ะ สวยแบบไทยเม่นจัดไป คู่รักนักกีฬาไทยมาอัปเดตกันหน่อยว่าไหนใครเป็นแฟนกันบ้าง เหมือนคำคมที่ว่ากระต่ายอะหมายจันแต่ฉันน่ะหมายเธอ จัดไปเจาะหัวใจใครบางคน งุยคู่รักหวานหวานสถานวงการกีฬา Fit and Fun อ่ะ เริ่มค่ะ คู่รักนักบอล แม็กซ์จตุรพัฒน์สัตธรรม แบ็กซ้ายทีมชาติไทย ไม่เกิน 23 ปีของการท่าเรือ มี FC สาวพิเศษ ปอน ปริยาพร โพธิริน เป็นครูบวกช่างภาพฟุตบอล อายุมากกว่าผู้ชายแค่ 18 ปีเอง แต่ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ตอนนี้คบกันมา 3 ปีแล้ว ผู้หญิงเนี่ยมีลูกติด และกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทั้งคู่ประกาศเป็นสามีภรรยากันอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ คู่รักนักแบดทีมชาติเปิดตัวซะชัด บาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์ วัย 24 กับแฟนสาวเอิร์ธ พุทธิตา สุภจิรกุล สาวสวย หมวย สูงถึง 183 เซนติเมตร ช็อตเด็ดของเอิร์ธนั่นก็คือ เหรียญทองซีเกม 2 สมัย และล่าสุดก็ลงแข่งขันในศึกโอลิมปิกด้วยค่ะ คู่นี้หวานเจี๊ยบ รักแท้แพ้ฟิตซ้อม เก็บตัวซ้อมด้วยกัน ไปแข่งต่างประเทศเป็นเดือนๆด้วยกัน มองตาก็รู้ใจปิ๊งปิ๊งกัน ฝ่ายชายปัจจุบันนั่นก็คืออันดับหนึ่งของโลกประเภทคู่ผสมกับปอป้อซับสิริ แถมเคยคว้าเหรียญทองชิงแชมป์โลกคู่ผสมในปี 2019 และ 2021 ด้วยค่ะ และสาวสตรองเทนนิสเยาวชน อันดับสูงสุดที่ 50 ลักษิกา คำขำ อายุ 28 ปี ชีเคยคว้าแชมป์คู่กับพี่แทมมี่มาแล้ว ลักเนี่ยเป็นแฟนกับนักวอลเลย์บอล ตำแหน่งบอลเร็ว เตย หัตถยา บำรุงสุข อายุ 28 ปีเท่ากัน และสูงตั้ง 180 เซนติเมตร เตยเคยช่วยชาติคว้าแชมป์วอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชีย และเหรียญเงินเอเชียนเกมส์ ปัจจุบันควงเจชนาทิพย์ไปเล่นในลีกญี่ปุ่นค่ะ คู่นี้ถึงแม้อาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน เพราะต่างคนต่างซ้อมต่างคนต่างแข่ง แต่คบมา 3 ปีแล้วค่ะ ตอกย้ำว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิด แต่ใกล้ไปความสัมพันธ์อาจจะไม่ ห่างกันบ้างอาจจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆได้เช่นกัน ขอให้รักกันนานๆนะคะ ความรักเกิดได้ไม่ว่าจะเพศไหน ศาสนาอะไร ขอแค่มีความเข้าใจอย่างมีเหตุผล อย่างงมงาย พฤหัสหน้าเจอกัน 5 ทุ่ม 45 และพรุ่งนี้เจอกันใน YouTube แชมป์จัดไป